สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Joe ณัฐเดชคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการ STP Show the Plan Share Product ด้วยสื่อใหม่ของเรานะครับ Special Report นะครับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่จะทำให้ท่านนำเสนอนะครับ STP อย่างเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับ อย่างที่ท่านทราบครับว่าหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาสู่โอกาสธุรกิจอาเจลนะครับก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจในการที่จะนำเสนอนะครับ เพราะว่าอาจจะรู้สึกพูดไม่เก่งนะครับไม่รู้วิธีการที่จะนำเสนอยังไงเป็น pattern ยังไงนะครับ สื่อตัวนี้นะครับ Special Report หนังสือพิมพ์ที่จะทำให้ท่านนำเสนออย่างเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ เพราะมีข้อมูลภาพที่น่าสนใจและวิธีการที่ Copy ทำซ้ำได้ครับ ครับ และก่อนที่จะมา STP กันนะครับ ก็จะต้องมาเรียนรู้วิธีการเตรียมตัวก่อนที่ STP หรือ Pre STP กันก่อนนะครับอ่ะนะครับ Special Report นะครับก็จะเป็นสื่อหนึ่งนะครับที่เราจะนำมาในการนำเสนอนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาบอกว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง และแต่ละหน้าเนี่ยมีส่วนประกอบอย่างเพื่อเราจะได้แนะนำได้ถูกทางแล้วก็อยากเข้าใจนะครับ Special Report นะครับประกอบไปด้วยนะครับสองส่วนด้วยกันครับ เป็นหนังสือพิมพ์ที่ออกแบบมาในส่วนแรกคือเป็นความรู้ด้านสุขภาพ และเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์อาเจลนะครับและส่วนที่ 2 เป็นเรื่องของโอกาสธุรกิจอาเจลนะครับ ส่วนของแรกนะครับ 8 หน้านะครับ ส่วนที่2นะครับ8หน้านะครับ เหมือนกับเป็นหนังสือพิมพ์ข่าวเด่น แล้วก็ข่าวกีฬานะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย 2 ส่วนนี้ทั้งหมด 16 หน้า ซึ่งจะทำให้ท่านสามารถที่จะแนะนำโอกาสธุรกิจอาเจลได้อย่างครบนะครับ ภายในเวลาแค่ 15 ถึง 16 นา